เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาว Rakkhana Mariwong ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโสกแกคำเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด เก้า คน ดิฉันขออนุญาตนำเรียนสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนดังนี้ บริบทโรงเรียนบ้านโสกแกคำเจริญเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ คน มีผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน เป็นโรงเรียนที่อยู่ในชุมชน นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับปู่ ย่า ตา ยาย สภาพปัญหาที่พบในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ขาดทักษะด้านการอ่าน การเขียนมาตราตัวสะกด ปัญหาการอ่านสะกดคำไม่ถูกต้อง ไม่คล่องแคล่ว ทำให้เขียนคำผิดตามไปด้วย นักเรียนบางคนจำตัวสะกดไม่ได้ โดยเฉพาะคำในมาตราตัวสะกดแม่กด ซึ่งเป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากที่สุด จากการสังเกตเวลาคุณครูให้เขียนตามคำบอก นักเรียนมักมักจะเขียนคำผิดเยอะมากกว่ามาตราอื่น ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจที่จะต้องทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ เข้าใจในการอ่านและเขียนคำในมาตราตัวสะกดแม่กดได้ง่ายขึ้น ดิฉันจึงได้ใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องคำในมาตราตัวสะกดแม่กด ซึ่งนำมาใช้ในการแก้ปัญหา การพัฒนาทักษะความรู้ในรายวิชาภาษาไทย กิจกรรมมีลักษณะเร้าความสนใจของผู้เรียน ท้าทายความสามารถ เข้าใจง่าย ประกอบกับการใช้สื่อที่หลากหลายน่าสนใจ ส่งผลให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทักษะด้านภาษาไทย และเพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เกิดผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาไทยที่สูงขึ้นค่ะ วิธีการดำเนินการ ดิฉันได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และศึกษาการจัดการเรียนรู้ โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรายวิชาภาษาไทย และจัดทำกะและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องคำในมาตราตัวสะกดแม่กด จากนั้นดิฉันได้ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา พัฒนาสื่อที่มีประสิทธิภาพ นำผลสะท้อนในการใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้และ และสื่อพัฒนาทักษะความรู้ในรายวิชาภาษาไทย บันทึกข้อมูลทางการเรียน เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยดิฉันได้ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนดังต่อไปนี้ โดยขั้นนำนะคะ ดิฉันได้ใช้คำถามกระตุ้น เรื่องมาตราตัวสะกดในภาษาไทย มีกี่มาตรา มีมาตราอะไรบ้าง หลังจากนั้นคุณครูก็เปิดเพลงมาตราตัวสะกดแม่กดใน YouTube โดยคุณครูจะร้องให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ รอบที่สองก็ให้นักเรียนร้องพร้อมกับคุณครู แล้วรอบที่สามก็ให้นักเรียนร้องเองจนคล่องนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะได้ชี้แจงจุดประสงค์การเรียนรู้และแนวทางการเรียนรู้โดยใช้ PowerPoint ในการนำเสนอนะคะ ขั้นจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันก็ให้นักเรียนนะคะ แบ่งออก แบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่ม หลังจากนั้นก็เปิด PowerPoint นำเสนอความรู้ให้นักเรียนอ่านความหมายและคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดตาม PowerPoint นะคะ พออ่านเสร็จครูก็ให้ตัวแทนกลุ่ม อ, ออกมานะคะ เป่ายิงฉุบเลือกบัตรคำรูปภาพ โดยบัตรคำรูปภาพนะคะ ก็จะเป็น บัตรคำรูปภาพกลุ่มโดเรมอน แล้วก็บัตรคำรูปภาพกลุ่มโดเรมี่นะคะ ลักษณะของบัตรคำนะคะ ก็จะมีภาพให้นักเรียนนะคะ ใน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 บัตรคำ แล้วก็ให้นักเรียนไปเขียนคำให้ตรงกับ รูปภาพนะคะ นะคะ พอ อ่าได้บัตรคำไปไปครบทั้งสองกลุ่มแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนในกลุ่มช่วยกันเขียนคำให้ตรงกับรูปภาพที่อยู่ในบัตรคำ หลังจากเขียนเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ได้ออกมานำเสนอทีละกลุ่ม โดยให้อีกกลุ่มที่ ไม่ได้ออกมานำเสนอ ช่วยดูว่ากลุ่มที่ออกมานำเสนอนี้เขียนถูกหรือไม่ ถ้าไม่ถูกก็ช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ อพอถึงขั้นสรุปนะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบจำนวน สิบ ข้อตาม PowerPoint แล้วให้นักเรียนเปลี่ยนกันตรวจ คนที่ได้คะแนนเยอะที่สุด ครูก็จะให้รางวัลเป็นขวัญกำลังใจให้แก่นักเรียนด้วยนะคะ ส่วนคนที่ได้น้อยคุณครูก็ให้น้อยลงอย่างนี้นะคะอ พอทีนี้พอเสร็จแล้วคุณครูก็คุณครูและนักเรียนก็ร่วมกันสรุปความหมายคำในมาตราตัวสะกดแม่กด ว่าความหมายคืออะไร มีกี่ตัว มีอะไรบ้าง แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนลงใน แผนผังใบงานของตนเอง และคุณครูหลังจากนั้นนะคะ ท้ายชั่วโมง คุณครูก็ได้มอบหมาย การบ้านเพื่อเป็นการทบทวนความรู้และนำมาส่งในชั่วโมงต่อไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เรียนวิชาภาษาไทย เรื่อง คำในมาตราตัวสะกดแม่กดนั้น เด็กเกิดความรู้ความเข้าใจ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มสูงขึ้น และมีความพึงพอใจในการเรียนภาษาไทย ขอขอบคุณคณะกรรมการสำหรับการรับชมครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ